ไปดูคดีเรื่องของการขโมยรถนะครับ โดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกไว้ได้นะครับ3คนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ โดย ยกรถเนี่ยขึ้น3ล้อพ่วงข้างแต่หนีไม่รอด ถูกตำรวจตามจับกุมได้ สารภาพหลอกเพื่อนไปช่วยยกรถนะครับ อ้างทำกุญแจหาย ส่วนสาเหตุที่ขโมยรถเนี่ยแค่ต้องการนำมาใช้ เพราะว่ารถของตัวเองเนี่ยถูกตำรวจจับครับ ที่จังหวัด songkhla นะครับนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพคนร้าย 3 คนร่วมกันก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125 สีดำเทาทะเบียนขอไข่ชอชิงพอพาน 770 สุราษฎร์ธานี ซึ่งจอดอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla โดยคนร้ายขับรถจักรยานยนต์ 3 ล้อพ่วงข้างมา จากนั้นช่วยกันยกรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ขึ้นรถพ่วงข้างไป เนื่องจากรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยล็อกคอเรียบร้อยนะครับเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณตี 3ของวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้ได้ขับรถมาจอดไว้ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ และก็เดินทางไปกับรถไฟและก็กลับมาเมื่อวานนี้ 3 มิถุนายน แต่พบว่ารถของตัวเองหายไปแล้ว จึงเข้าแจ้งความที่สภ.หาดใหญ่ครับ
ล่าสุดนะคะวันนี้หลังจากที่ชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่นำโดยพันตำรวจโทอนุวัฒน์ฤทธิชัยรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.หาดใหญ่พันตำรวจตรีธีรพงศ์วิชิตสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.หาดใหญ่และร้อยตำรวจเอกอนุสิทธิ์เนียมแก้ว หัวหน้าชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่นะคะพร้อมด้วยตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้ายและแกะรอยสืบสวนติดตามจับกุมจนรู้ตัวคนร้ายนะคะพบว่าเป็นฝีมือของนายจักรพลช่วยวัดอายุ 19 ปีหรือกล้วยชาวจังหวัดพัทลุงโดยตามไปจับได้นะคะที่บริเวณตึกร้างในย่านถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ Honda Wave ที่ขโมยไปจากบริเวณหน้าสถานีรถไฟและรถจักรยานยนต์ Honda Dream สีดำทะเบียน 1 กไก่นเน4811 นราธิวาสที่เพื่อนขโมยมาแล้วนายจักรพลไปขโมยต่อมาจากเพื่อนอีกทีเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ในเวลากลางคืนหรือรับของโจรและข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายเนื่องจากผลการตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดด้วยส่วนเพื่อนอีก2คนที่ร่วมในการก่อเหตุตามภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะโดยคนหนึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างและอีกคนตามไปช่วยยกเนื่องจากการสืบสวนสอบสวนเพื่อนทั้งสองคนบอกว่าถูกหลอกให้ไปช่วยยกรถจักรยานยนต์เพราะนายจักรพลอ้างว่าได้ทำกุญแจรถจักรยานยนต์หายและขอช่วยให้ไปช่วยยกรถกลับบ้านเท่านั้น
จากการสอบสวนนายจักรพลก็ยอมรับสารภาพว่าเพื่อนทั้งสองคนไม่เกี่ยวข้อง ตนแค่หลอกให้ขับรถพ่วงข้างไปช่วยยกเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่ไปขโมยรถแค่ต้องการเอามาใช้นะครับ เพราะว่ารถของตัวเองถูกตำรวจจับกุมจึงไม่มีรถขับ ส่วนรถอีกคันเป็นรถที่เพื่อนขโมยมา ที่เพื่อนขโมยมาแล้วตนก็ไปขโมยต่อมาจากเพื่อนอีกทีด้านตำรวจชุดปราบปรามโจรกรรมสภ.หาดใหญ่ยังฝากเตือนไปยังประชาชนว่าไม่ควรขับรถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้นานๆไม่ว่าจะเป็นที่สถานีรถไฟหรือว่าตามขนส่งสาธารณะต่างๆเพราะว่าเสี่ยงที่จะถูกคนร้ายขโมยนะครับเพราะว่าถูกจอดทิ้งไว้นานหลายวันครับ
คนร้ายก็จะสบโอกาสนะคะ อาจจะมาดูลาดเลาและรถนี้จอดนานๆเนี่
ครับ
ยก็ได้ทีเลยนะคะ แต่ก็ไม่รอด ฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราค่ะ
ครับ